คือหนูจะไม่นั่นเลยเพราะว่าเขามาพูดว่า ประมาณว่าเขาทนไม่ได้ที่เห็นเอ่อพี่โจ้ร้องไห้วันนี้แล้วเขาทนไม่ได้เลยที่อะไรอย่างนี้พี่โจ้พูดพูดจริงแต่แค่
โอ้เอ้ย
ไม่ อ่าพี่โจ้พูดจริงแต่แค่ไม่ถูกใจคนคนนั้นหมายถึงพี่หนึ่งอะไรเงี้ยหมายถึงเอ่อไม่ถูกใจนางแม่คนนั้นอะไรประมาณเนี้ยคือ
โอ้ ถ้า โอ้โหถ้าเราถ้าพี่เป็นคนเจ็บแค้นเคืองโกรธแล้วโทรไปไปฟ้องพวกพ้องน้องพี่พี่จะไม่ไม่ว่าเลย
ใช่ เออหนูเข้าใจทีนี้
พี่ พี่อย่าพี่พูดหยาบโถเอ้ยแบบ
ไม่ไม่หนูว่าเข้าใจพี่โจ้ทุกอย่างหนูถึงพูด
แล้วแล้วอะไร นุ่น
หน้าไลฟ์ว่า
นุ่นฟังฟังฟังลุงนะ
มันไม่มีใคร ครับ
แล้วแล้วพี่เห็นแก่ โหพี่น้ำหนึ่งท้องอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เขาท้องอยู่ไง
พี่เห็นแก่หลานพี่เห็นแก่เด็กอะแล้ว ทุกคนว่าผมได้อะแต่ว่าโหอย่ากระทบกระเทือนคนแบบนี้ดิเขากำลังท้องกำลังไส้อะแล้วก็ มันไม่เกี่ยวกับเขา
ใช่
เขาแค่อาจจะโอ้โห
ใช่
ซึ่งมันเป็นทีมทีมที่เราเคลียร์กันแล้วอะ
ใช่ใช่หนูก็พูดอยู่หนูบอกว่า
คือพี่กำลังแต่งหน้าจะทำงานช่วยพี่ชายอะพี่หักมุมเลยอะ พี่ไปต่อไม่ถูกเลยผมพี่ก็งงว่าเฮ้ย
อืม
อยู่ดีๆเขาไปไลฟ์ได้ยังไงอะ
เออใช่ คือหนูก็เห็น
คือคือแบบ ถ้าพี่โทรไปฟ้องหรือพี่ผิดหวังจากตรงนี้จากคำพูดของพี่น้ำหนึ่ง หรือว่าพี่โทรไปฟ้อง
ครับ
พี่จะไม่ว่าเลย นี่พี่
อืม
ยังไม่ได้รู้สึกผิดชอบชั่วดีหรือโกรธแค้นเคืองโกรธอะไรเลย
อืมหนูว่าเข้าใจพี่
แต่อยู่ดีๆ
ทุกคนเข้าใจพี่หมดเลยพี่โจ้ทุกคนเข้าใจพี่ทุกทุกอย่างเลยคือ
อยู่ดีๆ
ที่หนูที่หนูพูดหนูบอกว่าเขาว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขาแต่เขาจะพูดทำไมทั้งๆที่มันจบไปแล้วอะไรประมาณนี้
โหพี่ตันเลยอ่ะพี่ตันอกตันตันอกไปหมดเลยแล้วพี่อยากจะติดต่อไปทุกพี่หนึ่งทุกช่องทางเลยแบบพี่ห่วงความรู้สึกแกแบบทั้งหลานทั้ง
อืม
โหมันอิเล็กเคขาไปหมดเลยนุ่นอิเล็กเคขาไปหมดเลยตั้งแต่กลางวันแล้ว
ไม่เป็นไรพี่โจ้มันผ่านมาแล้ว
เออจบเรื่องกลางวัน ทีมอ่ะ
มันผ่านมาแล้ว
นุ่น
ครับ
ใครว่าใครว่าอะไรมาว่าที่ลุง
อะไรนะ
ใครจะว่าอะไรมาว่าที่ลุง แต่ว่า
ไม่มีใครว่าอะไรพี่โจ้เลยตอนนี้มากำลังใจเยอะมากเขาบอกว่าเข้าใจพี่โจ้
ไม่ใช่ แล้วอย่างกรณีพี่บอยเนี่ย คือพี่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยว่าพี่บอยจะมาทำแบบนี้ใส่หรือ จะพูด หรือจะอะไรถ้า ให้ตายต่อหน้าพ่อแก่ถ้าพี่บอยโทรมานะพี่จะพูดเลยว่าพี่ครับทุกอย่างสรุปจบ happy ending เลย
อืม
ผมเคลียร์เลย และที่ผมเสียใจคือ
อืม
เพราะ คนที่เขาคอยตามหรือคนที่เขาไม่พิจารณานิสัยของพี่ของลุง
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับคำพูดที่ว่าคนเรามันผิดพลาดกันได้เทคนิคอะ
ครับ
พี่ก็เรียกพี่น้ำหนึ่งพี่พี่น้ำหนึ่งก็เรียกพี่ว่าพี่ เรานับถือกันด้วยใจอะ
อืม ใช่ใช่
พี่แคร์ดิ
ทุกคนเข้าใจเข้าใจพี่โจ้หมดเลยเนี่ยกำลังใจเต็มเลย
ผมอ่านไม่ทันหรอกนะผมไม่อ่านหรอกขนาดลิเกยังเล่นไม่ได้เลย
เพราะว่า หนูบอกว่าหนูบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเรื่องอ่ะมันจบไปแล้วจบไปแล้วเลยแต่ว่าคนเนี้ยหนูจะไม่ขึ้นไลฟ์เลยถ้าเขาไม่มีคำพูดที่เขามาพาดพิงแบบว่า พี่หนึ่งเพราะว่าดราม่าหรืออะไรที่เกิดขึ้นหนูหนูมันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวกับหนูอยู่แล้วหนูก็เลยแบบว่าไม่ได้อะไร
เข้าใจลูก
นะแต่ว่าทีนี้
เข้าใจเลย
พอเขาพูดปุ๊บหนูอ่ะห่วงความรู้สึกพี่หนึ่งตรงที่ว่า
เออ
แล้วคนเนี้ยคือใครทำไมเขาต้องมาพูด
ถูก
เขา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 แบบมาพูดนั่นพี่หนึ่งไงแบบว่าประมาณว่าไม่ถูกใจพี่หนึ่งอะไรประมาณเนี้ย
คือถ้า คือเดิมๆแล้วเวลา ลุงเป็นคนนิสัยเวลามีเรื่องทุกข์ใจ เก็บแม่งไว้คนเดียว
ครับ
แล้ว พี่ก็ไม่เคยรู้เนื้อรู้ตัวเออถ้าเป็นพี่โจ๊กพี่ชายหรือว่าถ้าเป็น ไอ้พวกพี่ต้นหรือใครที่มันยังอยู่รอบๆข้างที่เจอกันทุกวันเนี่ย
อืม
เรายังมันยังถามถ่ายมันยังรู้เลยเนี่ยไอ้พวกนี้รู้กันหมดว่าหน้าพาดพี่เป็นยังไง หรือความหมายพี่หรือว่าที่เราคุยกันเนี่ย มันไม่ได้มาละ เราไม่ได้การละครกันอะ
หนูเข้าใจและหนูพี่โจเอาจริงๆนะเขาทุกคนเข้าใจพี่หนูก็เข้าใจพี่ แล้วก็มันผ่านไปแล้วด้วยสำหรับ
แล้วพอพี่ พี่เห็นเนี่ยพี่ไม่ได้เป็นเพื่อนในในอะไรกับพี่น้ำหนึ่งไงแอมมันส่งมา
อืม
บอก
อ๋อ
เราเรารู้อารมณ์คนว่าเออเห็นคนโน้นคนนี้บอกว่าอารมณ์เขาจะแปรปรวนนะหรือนู่นนี่นั่นนะ เฮ้ยมันมันเรื่องโถเอ้ยไง
อืม ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องร้องแล้วทุกอย่างมันผ่านไปแล้วโอเคไหม เข้าใจนะลุงทุกคนเห็นไหม ลุงห้ามร้องไห้แล้วนะลุงห้ามร้องเพราะว่าลุงต้องพูดให้หนูร้องได้อย่างเดียวโอเค
ตัวเล็กพรุ่งนี้ใครปอบใคร
เข้าใจไหม
ทิปหายแล้ว
เออ
ไม่พูดเยอะแล้วแค่นี้แหละ
โอเคโอเค
บายวางยังไง
วางยังไง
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 วางไงลูก ตัดพี่ออกก่อนวางยังไงวะ
หนูเอาออกยังไงอะ
เวร
ยังไงเอา เอาออกยังไงอะพี่โจ
พี่ลงไปอยู่ในรถด้วยไง
ฮะ
แล้วพี่ลงไปอยู่ในพี่ลงไปอยู่ในรถด้วยไงพี่อายคนอื่น
พี่โจทำงานเถอะ
เดี๋ยวนี้พี่จะออกยังไงอ่ะพี่จะออกจากหนูอ่ะ
หนูหนูทำ